สวัสดีจ้า วันนี้อยู่ที่บ้านลำลูกกานะคะปทุมธานี อ่าเมื่อนี้มีภารกิจคือแบบว่าเราจะไปซื้อของนะคะ เพื่อที่จะไป เฮ็ด อ่างานโชว์เฮ็ดอย่างต่างๆนานานะคะ ใน เดือนตุลาคมที่เราจะเปิดวงเปิดฤดูกาลนะจ๊ะ คุณพ่อก็อาบน้ำให้ลูกอยู่ อืมคุณพ่อก็อาบน้ำให้ลูกสาวอยู่นะคะมื้อนี้ก็กลับมาบางทีพี่น้องจะเป็นอย่างแหน่ก็สิหกอย่างจันจักหน่อยก็สิมีความแบบว่ารกรุงรัง อืม รกรุงรัง รกรุงรัง เพราะว่าเฮาบ่ได้มาอุ้ยดนละเด ก็จะมีคุณอานะคะ คุณอาเพิ่นมาทำความสะอาดให้มาดูแลบ้านให้จังซี่นะ ก็ขอบคุณคุณอานะคะ ที่แบบดูแลบ้านให้แล้วก็เก็บกวาดให้แต่ว่าอาจจะบ่ได้เป็นระเบียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเสื้อผ้าเราเยอะ คุณอาก็บ่รู้ว่าสิไป ยัดไปใส่เพิ่นก็ยัดยัดยัดเลย เออ สำรวจ ของสำรวจบ้านนาริตาอาบน้ำยังไม่เสร็จค่ะ อยู่ในห้องกับคุณพ่อค่ะ ห้องน้ำของคุณพ่อค่ะ โอ้ยคุณเด้สิ่งที่ขาดบ่ได้อันนี้เป็นคอลลาคอลลาเจนอ่ะรุ่นเก่า โลชั่นโตเกียวก็เนี่ย ตลอดเบ นี่ อุ้ยดีท็อกล้างลำไส้คุณแม่ อันนี้คอลลาเจนรุ่นเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อืม ดีท็อกล้างลำไส้นะคะ ตอนนี้คุณแม่หุ่น โล่งคากะเด กางเกงหลวมแล้ว ปกติใส่ไซส์ S อันนี้กางเกงไซส์ M M หลวมแล้วนะคะกางเกงไซส์ M หลวมแล้วนะ หลวมแล้วหลวมแล้ว อืม มื้อเช้านี่ลองใส่กางเกงเอวยี่สิบสี่ ใส่ได้นะ แต่รัดแต่ว่ารัดแบบรัดบักคักเลย แต่ตอนนี้ ก็คือแบบหุ่นกำลังเข้ารูปเข้ารอย เออกำลังสิเพิ่มกำลังสิหยัง กินดีท็อกไปประมาณอาทิตย์กว่า กินดีท็อกล้างลำไส้ไปประมาณอาทิตย์กว่านะคะ ตัวนี้สำหรับคนใดที่อยากลดหุ่นลดพุง อยากเอวกิว อยากเอวเอส และคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่าย พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เป็นริดสีดวง ตัวนี้คือจบครบในเรื่องของการถ่าย การถ่ายการขี่ ต่อสืบเนื่องไปจากถ้าผู้ใดบ่ถ่ายก็จะเป็นริดสีดวงริดสีดวงก็เสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ แล้วตัวนี้เป็นอย่างคือลดหุ่นได้เป็นอย่างคือกินแล้วคือลดไขมันได้ก็เพราะว่าตัวนี้เป็นดีท็อกล้างลำไส้ ซึ่งมันจะล้างได้ทำความสะอาดอย่างแบบว่าล้ำลึกมากๆ ล้างลำไส้ออกแบบเบิดใส่เบิดพุ่ง ล้างของเสีย แบคทีเรีย ไขมัน คือล้างครบจบจบในกล่องเดียวนะคะ ตัวนี้คือดีท็อกแพรวพราวหรือว่าดีท็อกพราวชาร์มิงนั่นเอง จะมีกล่องหน่อยละกับกล่องใหญ่กล่องเล็กสามร้อยห้าสิบบาท กล่องใหญ่หกร้อยห้าสิบบาท ผู้ใดอยากทดลองใครที่เป็นริดสีดวงแล้วก็มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย กล่องน้อยสามร้อยห้าสิบบาทเอาไปลองเบิงเอาไปลองดูนะคะ เพื่อผู้ใดมีพ่อมีแม่หรือว่าญาติพี่น้องเป็น เอาไปแนะนำให้เพิ่นกินนะพี่น้อง ตัวนี้คือทานแล้วเห็นผลจริงบ่ต้องแบบว่าขี่รถไปหาหมอเหมารถเทื่อละพันสองพันไปหาหมอ ตัวนี้คือสามร้อยห้าสิบบาทเอาไปลอง อืมลองเบิ่งก่อน แต่เดี๋ยวนี้เขามีโปรสองแถมหนึ่งสองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็ก กล่องเล็กสามร้อยห้าสิบกล่องใหญ่หกร้อยห้าสิบใครซื้อสองกล่องใหญ่ กล่องละหกร้อยห้าสิบบาท ส่งให้ฟรีแถมอีกกล่องเล็กฟรีทันที อ่า ตัวนี้มันจะช่วยได้หลายอย่างไม่ใช่เฉพาะเรื่องขี้ อ่า พี่น้องเบาหวานความดันกินได้ เบาหวานความดันกินได้มีโรคประจำตัวกินได้ กินยาอยู่รักษาโรคอันนั้นอันนี้อยู่กินดีท็อกได้บ่ได้ อ่า แต่ว่าคนที่กินบ่ได้คือว่าคนท้อง คนท้องและคนให้นมให้นมลูก ตอนนี้คุณแม่บ่ได้ให้นมลูกแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทานดีท็อกได้ รีดหุ่นได้ อ่ะใครอยากจ่อยอยากหุ่นดีโดยวิธีธรรมชาติ ดีท็อกล้างลำไส้ซอยเจ้าได้ให้ที่เป็นริดสีดวงกรดไหลย้อน ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทเอาไปลองเบิงนะคะ กินดีแล้วจังกลับมาซื้อสองสองแถมหนึ่งก็ได้นะคะ ดีจังกลับมาซื้อบ่ดีบ่ต้องกลับมาซื้อไผกินอยู่รีวิว ดีท็อกล้างลำไส้แพรวพราว โปรโมชั่นสองแถมหนึ่งใกล้จะหมดโปรแล้วฟ้าวซื้อฟ้าวตุนไผที่เป็นลูกค้าประจำซอยกันรีวิวให้แน่ว่ากินดีท็อกแพรวพราวดีอีหลีบอนะคะ วันนี้คุณแม่จะไปซื้อของแล้วนะคะ ฝากโปรโมชั่นนี้ไว้ด้วยสำหรับลูกค้าประจำฟ้าวซื้อฟ้าวตุน และการผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายบอกเลยว่า ทานแล้วไม่เห็นผลยินดีคืนเงินนะคะ จบครบทุกปัญหาเรื่องการขับถ่ายดีท็อกแพรวพราวหรือว่าพราวชามิงนะคะ